ทางเข้าโรงเรียน ทางเข้าโรงเรียนบ้านหุบพริก ถ้าตรงไป ก็จะไปแหล่งน้ำไปสวนฝรั่ง ที่พาไปชมวันนั้น ถ้าเลี้ยวขวา ก็จะเข้าโรงเรียนเห็นธงชาติ มีศาลพระภูมิศาลตายาย มีทางเดินเด็ก ทางขวามือก็จะเป็นป่าอ้อยไร่อ้อย ทางซ้ายมือก็จะเป็น กรงเลี้ยงไก่ คงจะเคยมีกิจกรรมเลี้ยงไก่ของโรงเรียน มีการขุดน้ำบาดาล แต่ตอนนี้ น่าจะท่อขาดไปแล้ว มีบ้านพัก นี่ เดินไปประมาณ 150 เมตร มีห้องอาหารเด็ก บ้านพัก ต้องต่อไฟมัน1ดวง3ดวง คืนมืดมาก เงียบกริบ ผมต้อง มาเคลียร์ทางรถออก แต่ก่อนหน้านี้รกมากตรงเนี้ย ทั้งขอบเลยเนี่ย ตัดมา2 วันนี้ ขอบเบลอเลย นิ้วเนื้อเปิกหมด เข้าเขตวัดแล้วครับ เข้าเขตวัดแล้ว ข้างบนกำลังทำงานอยู่ที่เดินลงมาเมื่อกี้ สถานที่โอเคนะผมว่า ก็บอกหน้าหนาวหนาวนะครับ เนี่ยจากที่พัก โรงเรียน ถ้าวนออกด้านวัดเนี่ย ก็มีทางออก ทางเข้าวัด นั่นซุ้มประตูวัด กำลังสร้างอยู่เหมือนกัน ลิบๆ ถ้าถ่ายอย่างนี้เห็นทิวเขาอยู่ไกลๆนู่นนะครับ สุดเขตวัดก็จะมีป่าอ้อยอีก ลูกน้องเยอะเหมือนกันนะลูกน้อง ทางน้ำไหล คืออยู่บนเนินนี่ไหลลงป่าอ้อยน้ำ ได้เปรียบตรงอยู่ที่สูงนี่เอง เวลาน้ำมาก็ไหลลงที่ต่ำหมด
ไม่เท่ากันนี่
พื้นที่มันดีอย่างนะมันอยู่ที่สูงนะเวลาน้ำมาก็ลงข้างล่างหมดนะ ว่าดีนะ
ดี
ถ่ายภาพเก็บไว้หน่อย
อ่า
พี่สวัสดีครับ
เจริญพรโยมเดินขึ้นไปชมเลยโยม
ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้รอบโหเหนื่อยกัน
ขึ้นมาไหน
บรรยากาศ
เมื่อกี้วนฟังมานี่ไง
บรรยากาศดีไหมครับ
ดีครับเงียบสัญญาณเต็มเลยขึ้นบนโทรศัพท์สัญญาณเต็มเลย ฝั่งนู้นไม่มีสัญญาณแปลก
อ๋อนี่แหละฝั่งนี้น่าชมวิวทิวทัศน์จริง
เขาเกษียณแล้ว
โอ้เขาเสียแล้ว ลูกมันบรรจุที่นี่ไงบรรจุครู
ลูกสาว
ลูกชาย
ลูกชายครับ
ลูกชายฮะ ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนลูกหน่อย
อยู่เป็นเพื่อนลูก อยู่สายอะไรสายสองหรือสายสี่
สายสี่สายสี่สารยา ครับ นี่เมื่อกี้เดินขึ้นทางนี้